ดีใจนะคะที่วันนี้ได้มาพรรคเสรีรวมไทย นะคะ ฉันรู้จักชื่อของเสรีเตมีเวทมานานแล้วแต่ดิฉันก็มาไม่ถูกนะคะเสรีรวมไทยเนี่ยแต่ได้มาถูกในวันนี้ก็เพราะว่าปพส.นำพา ก็เลยมาถูกแล้วก็ดีใจที่ได้มาถึงพรรคนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะถามว่า ท่าน ได้จัดตั้งรัฐบาล อยากจะถามท่านว่า ถ้าท่านได้จัดตั้งรัฐบาล ก็ขอให้ท่านเอาความหวังของประชาชนเป็นที่ตั้ง และให้ฟังเสียงประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธบ้าง นะคะ และขอให้เอาศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ และก็ยกเลิกตราฮาลาล และก็ยกเลิกกฎหมายอิสลาม ค่ะ ดิฉันขอแค่นี้ค่ะ แล้วก็ ขอคำยืนยันจากท่านนะคะอะไรอ่ะ
งั้น
ท่านจะรับปากได้ไหมคะต้องการคำยืนยันนะคะ
อย่าศิโรราบ
อย่าซีโรลาบให้กับกบฏมุสลิมเด็ดขาดนะคะท่านจะเลือกท่านทุกคนเลยชาวพุทธน่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ